สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ คุณจะมีดวงดาวที่โคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่นนะคะ โคจรเป็นราชาโชค นั่นก็คือดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณนะคะ ที่จะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ และดาวพุธนะคะก็จะโคจรย้ายเป็นทั้งมหาอุด เป็นทั้งเกษตราธิบดีในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ ก็ย่อมที่จะส่งเสริมให้เจ้าชะตา ให้มีเกณฑ์ในการที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาสื่อสาร ความรักความสัมพันธ์ เงินทองโชคลาภนะคะ และดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะโคจรกลับเข้าบ้านในตำแหน่งที่มั่นคงที่สุดในรอบปี เอาล่ะ ถือว่าน่าจะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จก้าวหน้า เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะสมหวังในสิ่งที่รอคอย ส่วนการโคจรเคลื่อนย้ายของดาวดวงอื่นๆ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ ช่องของเราค่ะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตาเบื้องต้น และแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ แม่หมอจะขอเริ่มต้นที่ดาวศุกร์ก่อนเลยนะคะ ก็นับตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมค่ะ ดาวศุกร์จะย้ายออกจากภพมรณะของคุณแล้วนะคะ ย่อมจะส่งผลดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คู่ครองหุ้นส่วนค่ะชาวพิจิก และเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ในราศีธาตุน้ำ มีมาตรฐานเป็นราชาโชคในภพสุภะนะคะแปลว่าคนโสดคุณมีเกณฑ์จะได้พบรัก จะได้เจอคนที่ถูกใจในต่างถิ่นแดนไกลค่ะ หรือว่าในท่านใดที่คุณอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ สิงหาคมน่าจะเป็นช่วงที่จะได้เดินทางไกลนะคะ ไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศร่วมกันก็ได้ค่ะ และดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะส่งผลถึงอารมณ์ ถึงความรู้สึกของชาวพิจิก ให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ มีความสุขที่มากขึ้นนะคะ ดาวศุกร์จะส่งกระแสดีๆนะ แผ่ไปถึงดาวการเงินของคุณที่โคจรอยู่ในราศีมีนด้วยนะคะ จากนั้นค่ะในวันที่ เก้า สิงหาคมนะ ดาวประจำตัวของคุณจะยกย้ายออกจากภพอริอุปสรรคปัญหาแล้วค่ะ อย่างน้อยที่สุดนะชาวพิจิกพอดาวอังคารย้ายออกไป คุณก็จะเบาสบายมากขึ้นนะคะ ไม่เหนื่อยมากนักนะ ถ้าเทียบกับช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา และดาวอังคารในราศีพฤษภนะคะ เขามีมาตรฐานเป็นทั้งราชาโชค และก็มีมาตรฐานเป็นประไปพร้อมๆกัน ข้อดีนะคะ นั่นก็คือคุณมีโอกาสจะได้อะไรมาแบบไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องเหนื่อยมากนักนะคะ และก็จะโดดเด่นในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณนะคะ แต่พอดาวอังคารเขาเป็นประค่ะ แปลว่าดาวอังคารไม่มีกำลังเนาะ บางครั้งบางคราวนะชาวพิจิก คุณอาจจะรู้สึกเบื่อ รู้สึกขี้เกียจแบบไม่มีสาเหตุก็ได้ หรือบางทีนะคะ ระยะนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างจะใจอ่อนกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับคนที่ตัวเองไว้ใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นหุ้นส่วนนะคะ ตรงนี้แม่หมอขอให้คุณระวังนะคะ ไปช่วยคนอื่นมากๆ แต่ตัวเองจะลำบากทีหลังนะคะ และสิ่งที่จะส่งผลดีกับชาวพิจิกมากๆเลย ก็จะเป็นดาวพุธค่ะ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสิงหาคม ดาวพุธจะโคจรเป็นราชาโชคในเรือนการงาน ก็ย่อมจะส่งผลดีกับคุณนะคะ ในเรื่องของตำแหน่ง หน้าที่ การงานธุรกิจค่ะ คนค้าขายเนี่ยถือว่าจะได้อานิสงส์จากดาวพุธนะคะ ที่จะส่งให้คุณประสบความสำเร็จ เกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารนะคะ งานค้างานขายถือว่าเดือนนี้ปากจะพารวย วาจาจะเหนี่ยวทรัพย์ค่ะ หลัง ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ดาวพุธก็จะโคจรเข้าสู่ราศีธาตุดิน มีมาตรฐานเป็นทั้งมหาอุดเป็นทั้งราชาโชคในภพลาภะโยกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ และก็จะได้เกณฑ์กับดาวประจำตัวของคุณที่อยู่ในราศีธาตุดินเช่นกัน ถือว่าดวงดาวจะส่งเสริมกัน ส่งพลังผลักดันให้คุณมีโอกาสที่ดีเข้ามา ดาวลาภะโคจรเป็นเกษตราธิบดี มีมาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะ ชาวพิจิกคุณจะได้ลาภเพราะปาก การเจรจาติดต่อสื่อสารจะราบรื่นผ่านฉลุยค่ะ หลายคนจะถูกหวยจะถูกลอตเตอรี่สลากออมสิน จะได้รางวัลใหญ่ติดไม้ติดมือกันก็ได้ในงวดประจำเดือนสิงหาคม ดังนั้นนะภาพรวมการเงินการงานความรักของชาวพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้ แม่หมอมองว่าคุณได้ก้าวข้ามผ่านความยากลำบากความหนักหนาที่สุดของปีนี้ไปได้แล้วค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะคะจะโคจรดีไม่โคจรเสียไปอีก สองถึงสาม เดือนกันเลยทีเดียว จะติดนิดนึงค่ะ คนพิจิกนั่นก็คือดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังอยู่นะคะ ยังไงแม่หมอขอให้คุณระวังเพื่อนเก่าๆคนเดิมๆนะ คนที่คุณเคยรู้จักจะกลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจค่ะ เช่นอาจจะมาขอยืมเงินนะคะ หรือขอให้คุณช่วยทำอะไรบางอย่างให้นะคะ แต่คุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่คุณไม่ควรที่จะยื่นมือไปช่วยเหลือก็ได้ประมาณนี้นะคะ ในด้านการงานก่อน สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ดาวอาทิตย์จะยังโคจรในภพสุภะ มีมาตรฐานเป็นมหาจักร ถือว่าส่งผลให้ชาวพิจิกนะในช่วงต้นเดือนกลางเดือน อาจจะมีภาระงานค่อนข้างเยอะค่ะ หลายคนอาจจะต้องเดินทางบ่อย เดินทางไกลนะคะ มีกิจกรรมหลากหลายที่คุณจะต้องทำ แต่ว่านะคะทุกความเหนื่อยยากที่คุณต้องไปเจอนะคะ มันจะมีความก้าวหน้าสำเร็จแฝงอยู่ในนั้นหลัง สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายกลับเข้าสู่ราศีสิงห์ และมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี มีดาวพุธดาวลาภะนะที่โคจรเป็นราชาโชค รออยู่ในเรือนการงานค่ะ ย่อมจะส่งผลดีให้กับชาวพิจิกนะคะ ในเรื่องของความมั่นคง เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่นะคะ หรือถ้าคุณมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามา คุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้สำเร็จมีโชคดีในเรื่องของการสอบ การแข่งขัน การเข้าทำงาน การสอบบรรจุด้วยนะคะ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจค่ะ การค้าขายของคุณจะดีปิดงานขายได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าถ้าไปลงทุนทำอะไรก็ตามมันจะมีความมั่นคง มีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มเข้ามานะคะ ดังนั้นนะภาพรวมการงานของคุณในช่วงนี้จะทำกำไรได้ดี ประสบความสำเร็จได้ง่ายโดยเฉพาะในด้านการเจรจาสื่อสารนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ หลังวันที่ แปด สิงหาคมค่ะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากภพมรณะแล้วนะคะ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ตรีโกณไปถึงดาวพฤหัสบดีดาวการเงินของคุณด้วยค่ะ ก็ถือว่าการเงินการทองในเดือนนี้นะ คนพิจิกคุณจะมีความคล่องมือมากขึ้นหลายคนจะได้ใช้จ่ายเงินนะคะ เพื่อไปซื้อของที่อยากได้มานานนะคะ ไปใช้จ่ายเงินเพื่อความบันเทิงนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน การท่องเที่ยวนะคะ ค่าบัตรคอนเสิร์ตต่างๆนะคะ ส่วนดาวพุธค่ะ ซึ่งเป็นดาวแห่งลาภผลนะคะ ก็จะโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีสิงห์ และในช่วงปลายเดือนนะ ก็จะย้ายไปเป็นเกษตร แล้วก็เป็นมหาอุดอยู่ในภพลาภะ ก็แปลว่าชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณมีเกณฑ์จะได้ในสิ่งที่คุณหวังเอาไว้ค่ะ หลายคนจะได้ลาภเพราะปากนะคะ การพูดการจาจะพารวย หลายคนจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้รางวัลใหญ่ค่ะ เอาล่ะ แต่ในบางคนคุณอาจจะได้ลาภผลเพราะการสูญเสีย เช่นการได้เงินชดเชยค่าเสียหายนะ การเคลมประกันการเบิกค่ารักษาพยาบาล หรือว่าอาจจะได้รับมรดกนะคะ บางครั้งบางคราวหมายถึงของที่หายไปจะได้คืน หรือใครที่มีลูกหนี้เยอะหน่อยนะคะ ลูกหนี้ก็อาจจะเอาเงินมาคืนให้อะไรแบบนี้นะคะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าในเดือนสิงหาคมนะ การเงินการทองของชาวพิจิกจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงปลายเดือนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ค่าตอบแทนนะคะ อาจจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินนะคะ บางคนมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ได้เงินแบบไม่คาดฝันนะคะ และในบางครั้งบางคราวนะ คุณจะได้เจอผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการเงินการทองเนาะ ถ้าหากลำบากเดือดร้อนนะ ชาวพิจิกอาจจะมีโชคดีมีปาฏิหาริย์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์ที่โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีกรกฎ ถ้าไม่ติดว่าไปโคจรเล็งกับดาวเสาร์ที่ถอยหลัง แม่หมอมองว่าความรักคุณดีมากเลยค่ะ ถือว่าจะมีบรรยากาศของความโรแมนติกเข้ามานะ คนมีคู่จะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นและดาวอังคารที่ย้ายเข้ามาเจอกับดาวมฤตยูนะในเรือนความรัก ก็ยิ่งจะส่งผลให้คนโสดนะ ความรักของคุณจะเกิดขึ้นแบบลับๆ หรือว่าจะได้พบรักแบบกระทันหันก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้ค่ะมันติดที่ดาวเสาร์ถอยหลังเล็งกับดาวศุกร์เนาะ คู่ไหนก็ตามนะที่ความรักของคุณไม่ค่อยดีมาก่อนหน้า คุณต้องระวังนะเรื่องของการที่จะไปสาดอารมณ์ใส่กัน พูดจาประชดประชัน พูดจาแรงๆใส่กันนะคะ หรือบางครั้งนะการทะเลาะของคุณมันอาจจะลุกลามไปจนถึงขั้นเลิกรากันได้ค่ะ ดังนั้นทางแก้นะแม่หมอแนะนำก็คืออยู่ห่างกันเอาไว้ค่ะ แล้วก็อย่าไปคุยกันเวลาที่อารมณ์ร้อนจะดีที่สุดนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระวังการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ จะนำมาซึ่งปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้ หลายคนอาจจะเจ็บป่วยจากการทำงานนะ เช่นไปติดไข้ติดหวัดจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ และดาวอังคารจะโคจรร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ ดังนั้นหากท่านใดที่ต้องเดินทางต้องขับรถบ่อยใช้รถใช้ถนนนะคะ ยังไงแม่หมอขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ ในส่วนวันที่อาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจโชคไม่ค่อยเข้าข้างเราจะได้แก่วันที่ สี่ ห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ควีนเหรียญ หนึ่งเหรียญ และ สิบเหรียญ เอาล่ะจะเห็นได้เลยนะคะว่าเดือนนี้เราได้ไพ่เหรียญมาถึงสามใบเลยเนาะ อ๋อสำหรับไพ่ใบแรกนะคะไพ่ราชินีถือเหรียญก็เป็นไปได้ค่ะว่าคุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะซึ่งเงินก้อนนี้ อาจจะได้มาจากโชคลาภจากความโชคดีนะคะ หรืออาจจะได้จากการทำงาน การลงทุนทำธุรกิจ การทำมาค้าขายก็ได้ค่ะ ในบางคนนะคะ ราชินีถือเหรียญก็หมายความว่าคุณจะได้ของมีค่ามาครอบครอง อาจจะได้สินทรัพย์บางอย่างนะ เช่นมือถือ iPad เครื่องใหม่ก็ได้ค่ะ ส่วนใบที่สองที่ปรากฏนะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเป็นไพ่แห่งความสมหวังความโชคดีที่ลอยมาจากฟากฟ้านะคะ ก็แปลว่านะจะมีโอกาสดีๆหยิบยื่นมาให้คุณแล้ว คุณมีเกณฑ์จะได้ในสิ่งที่หวังค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของงานที่รออยู่ไปสมัครทิ้งเอาไว้นะคะ หรือบางทีจะเป็นโชคดีเกี่ยวกับการเงิน โชคลาภลาภลอยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นดาวโชคลาภ ดาวศุกร์ ดาวประจำตัวของคุณสามดวงนี้โคจรได้มาตรฐานเป็นราชาโชคทั้งนั้นเลยนะคะ ก็แปลว่าชาวพิจิกมีเกณฑ์ในเรื่องของความโชคดี ความสะดวกสบายเข้ามานะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ ก็เป็นไพ่ที่หมายถึงความโชคดีในเรื่องของการเงินอีกแล้วค่ะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าคุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนก็อาจจะได้ครอบครัวได้ผู้ใหญ่มา support ช่วยเหลือนะคะ บางคนก็อาจจะได้มรดกได้เงินปันผลเงินประกันภัยก็ได้ ดังนั้นนะภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก แม่หมอมองว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะโชคชะตาของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลยค่ะ ดวงดาวให้โอกาสให้ลาภให้ผลในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แถมไพ่ทาโร่เนี่ยเปิดมาเป็นไพ่เหรียญสามใบติดกันเลยดังนั้นนะการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่โดดเด่นมากเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะที่ให้เกียรติสละเวลาค่ะ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ช่วยกันเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปของแม่หมอมาโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ